สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูง <laughs> อันนี้เป็นเรือเบาค่ะท่านผู้ชมเรือเบา เรือโป๊ะเบาขนาดใหญ่นะคะ บุ้มบั้มบุ้มบั้มมาเลย โอ้ เสียงคำรามของเครื่อง วอซับมงคลนะคะ หัวเรือลากจูง ดึงเรือโป๊ะเบามายาวๆเลยนะคะ ดึงออกไปล่องรับสินค้าหรืออาจจะดึงออกมาจอดพักไว้ก่อน เพราะว่าด้านในนครหลวงนั้นการทำงานของพี่ชาวเรือ ถือว่าคึกคักแออัดมากๆนะคะ เพราะว่าโรงงานติดๆกันเลยนะ ทั้งโรงงานทั้งโกดังเป็นการทำงานของพี่ชาวเรือเอาสินค้าขึ้นเอาสินค้าลง อาจจะต้องดึงมาพักไว้หรือไม่ก็ลากไป